ตอนนี้ปลาติดเลยครับ ปลาติดแล้วนะ ปลาติดแล้วครับตอนนี้ น่าจะเป็นตะโกกนะ ครับ น่าจะเป็นตะโกกครับ ย้อนครับ ไปครับ ชอบย้อน ย้อนครับ ย้อนมาแล้ว ปลาพวกนี้มันชอบย้อนชิบหาย ไม่รู้เป็นไรเนี่ย มาแล้ว เฮ้ย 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 มันไงมันร่อนขึ้นมา ตะโกกหรือเปล่าวะ น่าตะโกกมั้ง อุ้ย ดึงเบรกออกด้วย แหม ใช่เหรอวะ สวายครับ สวาย สวาย สวายครับ โดนสวายครับ มาแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่เทโพที่เราตามหานะ ไม่ใช่เทโพที่เราตามหา แต่ว่าก็เป็นตระกูลเดียวกับเทโพนะครับ ไม่ใช่เทโพที่ตามหา แต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกับเทโพ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน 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 ค่อยค่อยเล่น สวายแม่น้ำครับ ตัวไม่ใหญ่ ได้อยู่ครับตรงนี้ ลอยแล้วครับ มาตามหาเทโพนะครับ เหยื่อข้าวได้เรื่องเลย โอ้ย ถึงว่ามันดึง ไอตอนไม้ใกล้มันทำไมมันดึงอะไร ไม่เข้า ไม่เข้า ชิบหายแล้ว ช้อนคนเดียวเลย อุ้ย ไม่เข้า เข้าแล้ว โอ้ ตัวอีกโคตรหนักเลย โอเค นี่เป็นสวายนะครับ นี่ เบ็ดนะครับ เต็มปากเลย เห็นมันติดนิดเดียว กูหลุด กูจะหลุด ผมเลยตัก เหยื่อนะครับ เหยื่อเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวนะ ข้าวผสมขนมปังครับ แล้วก็ โอ้ นี่ครับ สวาย สวายครับ สวาย